สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นท็อปเลยนะครับที่จะได้เป็นระบบกุญแจแบบรีโมทหรือว่า keyless นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับผมเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์รถวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ หมื่น กว่าโลนะครับผมสภาพเนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชน เครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆ ก็ยังเป็นระบบเดิมๆอยู่ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับกับเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid สองพันยี่สิบ ที่เป็นสีดำด้านตัวนี้กันนะครับผมสภาพเนี่ยนะครับผมชุดสีด้านบนอะไรต่างๆนะครับก็ยังดูสวยงามตามปกติอยู่นะครับสีรถก็เป็นสีดำด้านนะครับก็จะมีความที่มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมีรอยแบบรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารถรุ่นสีที่มันเป็นดำด้านเนี่ยเวลามันเกิดริ้วรอยหรืออะไรเงี้ยผมไม่สามารถจะขัดเอารอยออกให้ได้นะครับอ่ะแต่ตัวรถนะครับก็จะไม่มีในเรื่องของรอยถลอกหนักๆที่แบบว่าไปล้มไปชนหนักๆรุนแรงมาหรืออะไรอย่างนี้นะชุดสีกระจังด้านหน้าดูสวยงามตามปกตินะครับบังโคลนด้านหน้าอะไรต่างๆ ก็สีสันยังดูสวยงามนะครับอ่ะตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็บริเวณบังโคลนเนี่ยเขาก็จะมีแปะสติกเกอร์ไว้นะครับว่าเขาเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะอ่ะก็จะเป็นด้านหน้าแบบดิสเบรกนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองนะครับผมส่วนสภาพดอกยางด้านหน้านะครับอ่านี่ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับเส้นดอกอะไรต่างๆ ก็ยังเห็นได้แบบชัดเจนอยู่นั่นเองนะครับคราวนี้ต่อมานะครับบริเวณของ ตัวชุดสีด้านข้างกันนะครับนี่สภาพชุดสีด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับยังดูเรียบเนียนอยู่นะครับผมแล้วก็บริเวณของใต้ท้องนะครับก็ไม่มีรอยที่ไปแบบว่ากระแทกกับตัวขอบฟุตบาทหรือแตกมีรอยหักหรืออะไรอย่างนี้นะครับสภาพก็ดังที่เห็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะโลโก้นะครับคำว่าแกนนะครับก็ยังมีติดมาให้ครบอยู่นะครับผมแล้วก็รถคันนี้นะท่อรถอะไรต่างๆนะครับก็ยังเป็นท่อเดิมๆทั้งเส้นเลยนะครับระบบระบายความร้อนของเขาก็จะใช้เป็นตัวพัดลมนั่นเองนะครับแล้วก็เบาะรถเนี่ยที่เราเห็นนะครับสีแดงนะครับอันนี้จะเป็นเบาะเดิมๆนะครับสังเกตได้จากนะครับเขาจะมีเขียนนะครับคำว่าแกนนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นเบาะที่ไปทำมานะครับปกติเขาจะไม่มีโลโก้เขียนเอาไว้นะครับผมแล้วก็จับมือด้านหลังนะครับสภาพอะไรต่างๆก็ยังดูดียังดูสวยตามปกติกรอบไฟด้านท้ายไฟเลี้ยวนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอ่ะดังที่เห็นแบบนี้เลยนะครับผมส่วนชุดสีทางด้านฝั่งนี้นะครับก็ยังดูสวยงามตามปกติอยู่เลยนะครับแล้วก็กรองอากาศนะครับอะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมนะครับรวมแม้กระทั่งโช้คอัพแล้วก็ชุดข้างนะครับผมรุ่นนี้นะครับเขาจะไม่มีที่สตาร์ทเท้ามาให้นะครับระดับหางปลาผ้าเบรกด้านหลังนะครับก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยแหละนะครับเรียกได้ว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็สภาพดอกยางด้านหลังก็ยังดูสวยนะครับผมอ่านี่ยางยังดูหนาตึบอยู่เลยนะครับ คราวนี้นะครับไล่กันมาต่อนะครับที่บริเวณของชุดสีด้านหน้าฝั่งคันนี้กันนะครับอ่านี่ก็จะประมาณนี้นะครับรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับอ่ะสภาพก็ตามที่เห็นเลยแต่เรื่องริ้วรอยนะครับตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีตามที่เห็นแบบนี้นะครับผมพวกสติกเกอร์คำเตือนนะครับอะไรต่างๆก็ยังมีติดอยู่ครบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนกับข้าวนะครับมีช่อง power outlet เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผมกุญแจนะครับตัวนี้เขาจะใช้เป็นระบบแบบรีโมทนั่นเองนะครับอ่านี่หน้าตารีโมทเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเพียงแค่เอากุญแจรถเนี่ยไว้ใกล้ๆกับตัวรถนะแล้วเราก็สามารถมากดพวกเบ้ากุญแจอะไรต่างๆที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเบาะนะครับเปิดสถาเปิดฝาถังน้ำมันนะครับก็สามารถเปิดได้ตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องลุกลงจากรถนั่นเองนะครับผมส่วนขนาดของ U-Box รถรุ่นนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมเบาะค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่เลขไมล์ของรถคันนี้กันนะครับอ่ะ หน้าจอเขาก็จะดูแบบสวยงามเลยนะครับผมอ่านี่หน้าจอของเขานะครับรถบ้านไมล์แท้ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับคันนี้จะวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าโลนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเป็นระบบ เอ บี เอส ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตรงนี้ขึ้นมานะครับตัวหน้าจอก็จะบอกในเรื่องของเวลาได้สถานะน้ำมันนะครับ จับทิศได้นะครับวัดอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมมาที่หน้าโลโก้ของตัวรถเขานะครับแล้วก็กลับมาที่เลขในเหมือนเดิมนะครับผมระบบ idling stop อะไรต่างๆก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์รถคันนี้กันนะครับก่อนสตาร์ทนะครับเช่นเคยเลยเอามือจับท่อให้ดูแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆสามารถที่จะสตาร์ทได้แบบเสียงเงียบๆแบบนี้นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับผมง่ายๆนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับสตาร์ทติดนะครับเรียกได้ว่าแบบหายห่วงนะครับไปอยู่ที่ไหนก็สตาร์ทติดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็การสตาร์ทเนี่ยถ้าเป็นระบบ Grand Filano Hybrid เขาเนี่ยเสียงสตาร์ทครับค่อนข้างที่จะเงียบมากๆนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผมระบบไฟหน้านะครับตัวนี้เขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับความสว่างแสงสีขาวนะครับผมระบบไฟสูงไฟต่ำสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีไฟหรี่ตรงนี้นะครับผมส่วนไฟเลี้ยวนะครับทางด้านฝั่งนี้ติดนะครับผมทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมเราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่านี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟด้านท้ายนะครับไฟเบรกนะครับติดหมดนะครับไฟท้ายตามปกติก็ติดเช่นเดียวกันนะครับผมคราวนี้นะครับตั้งแต่ผมสตาร์ทนะครับลูกค้าจะเห็นได้เลยนะครับว่าผมเดินออกมาห่างแบบนี้นะครับไม่มีการบิดเติมคันเร่งเลยนะครับผมผมก็จะปล่อยให้รถเขาเดินเบาไปแบบนี้นะครับสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์ไม่มีดับนะครับผมเขาติดแล้วก็คือติดเลยนะครับยกเว้นว่าเราไปเตะขาตั้งลงหรือว่าดับสวิตช์อะไรประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์มันก็จะดับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเดิมๆดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง เสียงเครื่องเงียบๆนะครับเร่งเครื่องสักนิดนึงนะครับผม รถไม่มีควันขาวออกมานะครับแล้วก็ลองมาดูจากตอนที่บิดด้านบนบ้าง คันเร่งนะครับบิดติดตามมือได้ปกติเลยนะครับผมอ่าไม่ว่าเราจะบิดเติมคันเร่งหรือว่าปล่อยคันเร่งนะครับเขาก็จะขึ้นลงแบบนั้นไม่มีค้างนะครับแล้วก็ไม่มีอาการว่า วูบวาบที่แบบว่าเหมือนรถจะดับหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมคราวนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับก็จากที่ถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะครับผมสภาพตัวรถคันนี้เนี่ยก็สวยๆเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่า modify อะไรนะครับผมสภาพผมก็ตีให้อยู่ประมาณราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับก็ซื้อไปพร้อมใช้งานไม่ต้องไปกังวลว่าจะไปเสียกลางทางหรือว่าไปซ่อมที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้ผมขายให้เท่ากับราคาตัวกุญแจเลยนะครับผมมันก็จะมีสองรุ่นนะเป็นตัวท็อปสุดแล้วก็เป็นตัวล่างสุดที่เป็นตัวกุญแจนั่นเองแต่คันนี้ผมขายให้เท่ากับราคาตัวกุญแจธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผมเอาไปเลยนะครับสุดพิเศษเพียงแค่
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับผมรวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยผมมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับสามสิบวันนะครับแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถจัดส่งให้ได้หมดนะครับแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับสามารถโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับหรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าใครมี Grand Filano อยู่นะครับแล้วอยากจะปล่อยอยากจะขายนะครับก็สามารถส่งรูปรถมาประเมินราคาซื้อขายได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับรถที่ร้านผมนะครับมีให้ได้เลือกซื้อนะครับมากกว่า เก้าสิบ คันนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นะครับผมมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแนวหลากหลายราคานะครับใครอยากได้รถรุ่นไหนก็สามารถไปดูผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับโดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์นั่นเองใครอยากจะเข้าไปดูผลงานซื้อขายกันเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้นะครับผ่านช่องทาง Facebook นะครับผมอ่ะไงวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid สองพันยี่สิบ นะครับที่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ